ครับผมวันนี้ผมก็อยู่กับช่องมันไปไหนอีกแล้วนะครับผม เอออันนี้ก็ intro นะ <laughs> ฝากไปติดตามช่อง TikTok ผมนึกด้วยนะครับผม ถ้าถึง หนึ่งพัน เมื่อไหร่แล้ว ผมก็จะมาแจกสคริปต์ราคา หนึ่งร้อย บาทนะครับผม ตามสัญญาแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม กราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่ในช่องมันไปไหนอีกแล้วนะครับผมว่า เออวันนี้ก็ จะมารีวิวสคริปต์อะไรนี่แหละครับ ที่ เฮ้ยมันใช้ดีมากนะสำหรับลงดันและอื่นๆมากมายนะครับผม สำหรับการฟาร์มด้วยมีอะไรด้วยนะครับ ถ้าเซิร์ฟยังไม่ reload ก็ขอโทษด้วยนะครับผมคือ เออผมลืม ผมเปิดสคริปต์แล้วมันมันลืมดีนะ นะครับผม เราจะไป run สคริปต์เอ้ยไปรีวิวสคริปต์กันเลยนะครับผม ขั้นแรกครับผมก็เปิดอันนี้มานะครับผมใครที่ยังไม่รู้นะจะอยู่หน้านี้นะเออแล้วเราก็เปิดมาตรงนี้ โอเคครับเราก็กดปุ๊บ อ่าที่แรกมันยังไม่ใช่หน้านี้หรอกแล้วคุณก็กดกดไอเนี้ยครับ C L E A R นะครับผม นะครับ แล้วเราก็ก๊อปสคริปต์ที่ผมให้ ลิงก์ด้านล่างมานะครับผม แล้วก็มาวางใส่ตรงนี้แล้วก็กด E X E X E C U T E อะครับ พูดแบบนี้ค่อยง่ายดีนะครับผมเพราะว่า ถ้าพูดแบบเต็มๆมันแบบ มันจะยาก เอานะครับ แล้วก็ ไม่ต้องสนใจพวกนี้นะ เราไปกดที่เนี่ย รูปเป้านะ เออ กดที่รูปเป้านะครับ สำหรับอันนี้สำหรับการลงดันนะครับผม ถ้าใครที่ยังไม่รู้นะสำหรับการลงดันนะครับ อันดับที่สองนะครับ แล้วก็ เลือกหาตรงนี้นะครับผม นะ คุณจะเลือกเลยว่าจะลงดันอะไรอะไรนะครับ สำหรับผมก็จะลงดันทรายนะ ทรายแป๊บนี่ครับสไลด์ สไลด์เข้ามา แล้วก็กดที่ไอ้ตรงนี้ครับเนี่ย เนี่ยตรงนี้ครับ โอ้ย นี่ครับตรงนี้ไง อ้าวซื้อไม่ได้ อ๋อกดผิดกดผิด <laughs> นี่ครับกดที่ตรงนี้นะในตรงนี้กดผิดนะแกขอโทษเลยครับ แล้วเราก็กด P ไป เนี่ยมันก็เข้าแล้ว แล้วเราก็เปิด อันนี้กับอันนี้แล้วก็อันนี้นะครับผม แบบออโต้ไปเลยนะครับผมไม่ต้องสนใจมันครับเออแล้วก็รอนะครับ ตอนนี้ผมก็จะรีรีคลิปนะครับผมจะรีคลิป นะ ฝากติดตามผมด้วยนะครับแล้วก็ฝากติดตาม TikTok ผมด้วยนะครับ ให้ถึง หนึ่งพัน นะครับผมถ้าถึง หนึ่งพัน แล้วผมจะมาแจกสคริปต์แบบ สคริปต์แบบไอ ซื้ออะครับ ในช่องช่อง TikTok นะครับสำหรับ หนึ่งคนแรกนะ ต่อไปตรงนี้ครับ ถ้า เอ่อถ้า TikTok ผมผู้ติดตามถึง หนึ่งพัน แล้ว ก็ผมก็จะแจกสคริปต์ ราคาหนึ่งร้อยบาทนะครับผม นี่ <laughs> เอาละครับก็ วันนี้ ไม่ใช่ดิเดี๋ยวเดี๋ยว เอาละครับผมก็ลงดันเสร็จแล้วนะอืม ก็ จะมาดูฟังก์ชัน auto farm บ้างนะครับผม auto farm ก็ต้องอยู่ข้างบนนี้นะเออ เนี่ยครับ ไม่ต้องสนใจพวกนี้นะครับ อันนี้ก็ เลือกอาวุธที่คุณจะใช้นะครับผมเอาเป็น Electro วี สอง นะ เอ้ยไม่ใช่ดิเอ้ยเดี๋ยวกดผิดนะครับ <laughs> ขอโทษด้วยนะ ผิด แล้วก็กดไปที่ ฟาร์มไอ้ฟังก์ชันเวลนี่ครับตรงนี้อ่า ก็รอมันแป๊บหนึ่งนะครับผม รอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่ง รอแป๊บหนึ่ง อ่ะมาละ มาแล้วครับผม สคริปต์ตัวนี้ก็ฟาร์มไวมากเลยครับ สำหรับที่ผมคิดนะคือฟาร์มไวมากเลย อืม สำหรับคนอื่นผมก็ไม่รู้ ว่าฟาร์มไวเปล่า อันนี้สำหรับผมนะครับผมอืม อืมฮึฮึฮึอืมอืม เดี๋ยวนี้ยังเดี๋ยวนี้ผมยังไม่ลงแบบคลิปล่าค่าหัวที่ผมลงไว้เลย แต่ เซิร์ฟวีผมยังเข้าไม่ได้นะผมก็เลยฟาร์มเซิร์ฟปกติก่อน เซิร์ฟวีมันขึ้นแบบสองเจ็ดเจ็ดอ่ะเออก็เลยมาฟาร์มเซิร์ฟปกติ เนาะ อ่ะถึงแล้ว มาดูกันว่าฟาร์มมาขนาดไหนนะ โหฟาร์มเรียงตัวเลย โอ้สคริปต์นี้ดีมากครับผมบอกแล้ว แบบดีกว่าสคริปต์แบบ สคริปต์ซื้ออีกนะ สคริปต์ซื้ออะไรทำไก่ตันเอาไว้ทำไก่ตันโน่นนี่นั่นนะ แต่ว่าสคริปต์ฟรีอ่ะ ยังดีกว่าเพราะว่า ฟังก์ชันมันก็แทบจะเหมือนแบบพวกพวกซื้อครับแค่มันจะแบบ รวนๆนิดๆหน่อยๆพวกสคริปต์ซื้อมันก็ทำได้แบบดีเยี่ยมแต่ สคริปต์ฟรีมันก็ รวนๆนิดๆหน่อยๆนะก็ไม่เป็นไร เพราะ เราเราฟรีอยู่แล้วไงเราเหมือนเราใส่ฟรีอ่ะเออ เนาะพูดผิดๆนิดนึงก็ขอโทษด้วยเพราะพูดไม่เก่ง นะครับผม อันนี้ผมก็แหลกๆหน่อยๆโอ้ตายเลยว่ะ โหตายเลย ก็ เดี๋ยวไปก่อน ก็เป็นยังไงกันบ้างครับวันนี้ ก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับวันนี้เพราะว่าเอ้ยเดี๋ยว สคริปต์อย่าพึ่งอย่าพึ่ง ขอปิดคลิปก่อนเอาปิดคลิปตรงนี้ก็ได้นะครับผม อ่า ก็ ใครที่สนใจ ที่จะซื้อ สคริปต์ราคาหนึ่งร้อยบาทนะ กับผมนะครับก็สามารถทักเฟซมาได้นะครับผม เนาะ หรือว่าสคริปต์ราคาห้าสิบก็มีนะ อืม และใครที่อยากได้สคริปต์ฟรีๆราคาหนึ่งร้อยบาทนะ ก็ฝากไปติดตาม TikTok ผมด้วยนะครับผม ถ้าติดตาม TikTok ผมแล้วก็ฝากกดหัวใจและกดแชร์ แชร์ TikTok ผมด้วยนะครับผม ถ้าถึงหนึ่งถ้า TikTok ผมถึง หนึ่งพัน แล้วผมก็จะ มาแจกสคริปต์ราคาหนึ่งร้อยบาทนะครับผม ไปแล้วนะครับจุ๊บ